ลองนะคะ มันหรือเปล่า กรอบฟันเยอะฟันแตก
ไปจัด After Yum ครั้งแรกกับเพื่อนตอนสี่ทุ่ม โดยเราไปกินกันที่สาขาเดอะเซนต์ปิ่นเกล้านะคะ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเพื่อนเราในแก๊งเนี่ยไม่มีใครเคยกิน After Yum มาก่อนเลย เป็นการนัดแบบเฉพาะกิจมากๆ ที่พนักงานจะถามนะคะว่าชอบน้ำยำแบบเปรี้ยวนำหรือหวานนำเราก็บอกว่าเอาแบบ original ของทางร้านมาเลย ซึ่งก็คือหวานนำและเมนูแรกที่มาก็คือยำรวมเวอร์ตอนมาเสิร์ฟทุกคนพร้อมใจร้องว่าอู้หูเพราะไม่คิดว่าจานใหญ่ขนาดนี้จัดเต็มทั้งปูกุ้งไส้กรอกไข่แดงหมูยอในราคา ห้าหกเก้า และรวมทะเลแบบนี้สำหรับเราคือโอเคเลย วัตถุดิบคือสดมะนาวคือดี โดยส่วนตัวเราชอบน้ำยำที่ใส่น้ำปลาร้านะคะ เพราะว่าจะมีความนัวกว่า และไม่มีกลิ่นของปลาร้าเลย เมนูต่อไปเป็นยำไส้กรอกหนังกรอบที่ถูกต้องตามพงศาวดารมากๆ และดูตามรีวิวมามา After Yum จะขาด สามชั้นทอดไม่ได้เลย จานนี้ค่าเสียหาย หนึ่งร้อย บาท แต่ความอร่อยนี่ต้องยกให้เขาเลยนะ สามชั้นทอดได้กรอบจริงดูตัวอย่างได้จากต้นคลิป หลังจากนั้นก็ต่อกันด้วยยำคอหมูทอดราดน้ำยำเข้าไปคือแบบว่าเปรี้ยวปากมาก ประกาศประกาศตอนนี้ทางร้านมีเส้นมาม่าลวกแล้วนะคะ กินคู่กับยำต่างๆ คือดี หรือจะสั่งเป็นข้าวเหนียวหรือขนมจีนทางร้านก็มี และเมื่อทานเสร็จทุกคนในโต๊ะก็มีสภาพเป็นแบบนี้
ฉีดฟิลเลอร์เหรอคะ ทุกคนฉีดฟิลเลอร์เหรอคะ อุ้ยแต่แล้วฉีดฟิลเลอร์อันนี้อันนี้ไม่รู้สึกเลย
เหลือเหลือทำไมไอเดียกินมา
ถ้าหากไม่อยากไปไกลถึงพัทยาก็มาที่สาขานี้กันได้นะ